สวัสดีค่ะ พาซนก้นครัวกับนุ่นวันนี้นะคะ นุ่นก็จะมาทำลาบไก่นะคะ กับไข่ต้มค่ะ วันนี้นุ่นเตรียมส่วนผสมมาแล้วมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีเป็น อกไก่สับค่ะ อันนี้นุ่นสับไว้แล้วนะคะ แล้วก็ หอมแดงซอยกับพริกขี้หนูซอยค่ะ ผักชีไปเรื่อยซอย เครื่องปรุงก็จะมีเป็นพริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็มะนาวค่ะ สามลูก ผักก็มีเป็นสะระแหน่ด้วยค่ะ อันนี้ไว้ทานคู่กับลาบนะคะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ วันนี้ต้มทั้งหมดหกฟอง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เรามาต้มไข่กันก่อนเลยนะคะ อันนี้นุ่นเตรียมน้ำใส่หม้อไว้แล้วก็เปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็เอาไข่ลงไปได้เลยค่ะ อุ้ยร้อน ต้มไข่หกใบ พอไข่ใส่ลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยไว้ให้น้ำเดือดอะค่ะ สักพอน้ำเดือดปุ๊บเราก็จับเวลาทั้งหมดเจ็ดนาที แล้วก็เอาไข่อะค่ะ ขึ้นแช่น้ำเย็นได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ แค่นี้ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกก็ทานได้ค่ะ ก็ระหว่างรอต้มไข่นะคะ แล้วก็มา เดี๋ยวลวกเนื้อเนื้อไก่ก่อนนะคะ นุ่นใส่น้ำลงไปประมาณนี้พอนะคะ เดี๋ยวรอให้ น้ำเดือดนิดนึง น้ำเริ่ม เดือดแล้วนะ นุ่นก็จะใส่ อกไก่ลงไปเลย เอ้ย เร่งไฟก่อน ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ สุกแล้วนะ ใส่ รสดีไปนิดนึง แล้วก็คนๆสุกแล้วนะคะ มาแล้วเราก็ เอาไปลาบกันได้เลยค่ะใส่มาใน ชามอย่างนี้นะคะ แล้วนุ่นก็จะใส่ หอมกับพริกไปเลยเลย ใส่ไปทีเดียว พริกป่น ตามชอบเลยนะเผ็ดมากเผ็ดน้อย อาจจะยังไม่ค่อยเผ็ด เอานี้ใส่อีก ประมาณ สองช้อนโต๊ะอะ แล้วก็น้ำปลา ถ้าน้ำปลาประมาณนี้มะนาวก็ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ น้ำเยอะมากเลย ลูกนี้ อืม อ้าว นุ่นลืมน้ำตาล เดี๋ยวเอาน้ำตาลก่อน น้ำตาลประมาณนี้พอ แล้วก็คนเลยค่ะ ท้ายใส่ข้าวคั่ว อันนี้คั่วเองเลยนะคะเนี่ย ยืด หอมกลิ่นข้าวคั่วมากเลย แล้วก็ลองใส่ผักก่อน ไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวลองชิมรสดูก่อน อืม อร่อยแล้วค่ะ พอดีเลยอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ กินได้แล้ว ตักใส่จานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นุ่นจะโรยสะระแหน่ตกแต่งนิดนึง นี่ ใส่ไปเลย เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็อร่อยยิ่งขึ้น ตามชอบเลย ใบใหญ่มาก ใส่นี่เลย อร่อยค่ะ เสร็จแล้ว ไข่ต้มก็เสร็จพอดีนะคะ มีแตกใบหนึ่งด้วย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ มีคลิปแนะนำดีๆท้ายคลิปเช่นเคยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย